นิทานเรื่องไข่ห่านทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองตายายผู้แสนยากจนอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเก่าๆ ในป่ากว้างอย่างสงบสุข แต่จู่ๆวันหนึ่งก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เมื่อตาเฒ่าพบว่าห่านที่เลี้ยงไว้นั้นออกไข่มาเป็นสีทองเหลืองอร่าม ยายยายดูนี่สิตาเจออะไร ห่านของเราอะออกไข่มาเป็นทองคำด้วยละ ตาเฒ่าร้องเสียงดัง จริงเหรอตาเฒ่า จู่ๆห่านมันจะออกไข่มาเป็นทองคำได้ยังไงกัน ยายเฒ่าถามกลับแบบไม่เชื่อหูตัวเอง ถ้ายายไม่เชื่อ เดี๋ยวตาเอาไข่ใบนี้ไปให้ในเมืองดูก่อนแล้วกัน จะได้รู้กันไปเลยว่า นี่คือทองคำจริงหรือปลอม พูดจบ ตาเฒ่าก็รีบเดินทางไปยังร้านทองในเมืองทันที เมื่อตาเฒ่ามาถึงร้านทอง จึงยื่นไข่ห่านปริศนาให้ช่างทองตรวจดูอย่างละเอียด เมื่อช่างทองยืนยันว่านี่แหละคือไข่ห่านทองคำของแท้ ตาเฒ่าก็เสนอขายไข่ทองคำใบนั้นให้อย่างไม่รอช้า แล้วมุ่งหน้ากลับบ้านไปบอกข่าวดีกับยายด้วยความตื่นเต้น ยายยาย ไข่ใบนั้นน่ะ คือไข่ทองคำของจริง ตาได้เงินกลับมาเยอะแยะเลย ต่อไปเนี้ย เราจะรวยกันแล้วนะ พูดจบทั้งสองก็กอดกันอย่างมีความสุข จากวันนั้นเป็นต้นมา สองตายายก็หมั่นเก็บไข่ทองคำไปขายทุกวัน จนกลายเป็นเศรษฐีมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ตาเฒ่าเริ่มรู้สึกไม่พอใจ ว่าทำไมห่านของเขาถึงได้ออกไข่แค่เพียงวันละฟองเท่านั้น จึงเกิดความคิดขึ้นมาว่า ยายเฒ่า วันเนี้ยเราจะไปผ่าท้องห่านกันดีกว่า จะได้เอาไข่ทองคำทั้งหมดไปขายในทีเดียว มัวแต่เก็บวันละฟองแบบเนี้ย มันจะไปทันกินอะไร ตาเฒ่าเอ่ยชวน ก็ดีเหมือนกันนะตา เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางเข้าเมืองทุกวัน ยายเฒ่าเห็นดีเห็นงามไปด้วย ว่าแล้วก็ไม่รอช้า สองตายายรีบจับห่านมาผ่าท้องทันที แต่ปรากฏว่าในท้องของห่านนั้นไม่มีไข่ทองคำอยู่เลยแม้แต่ฟองเดียว แถมทั้งสองยังต้องสูญเสียห่านของพวกเขาไปด้วย โดยไม่มีโอกาสเก็บไข่ทองคำไปขายอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาที่เด็กๆอยากได้อะไร ต้องรู้จักพยายาม รู้จักขนขวาย เพราะในโลกความเป็นจริงนั้น ไม่มีห่านที่ออกไข่ทองคำให้เราเหมือนในนิทาน ถ้าเราอยากมีฐานะร่ำรวย ก็ต้องเรียนรู้ที่จะประหยัดอดออม ไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย หรือถ้าอยากได้ของเล่น ก็ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบ หมั่นหยอดกระปุกทุกวัน และสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อเด็กๆได้สิ่งของที่ต้องการแล้ว ก็ควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีด้วย ไม่อย่างนั้นชีวิตจะไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกับสองตายาย หรือเป็นดังสุภาษิตไทยที่ว่า โลภมากมักลาภหายนั่นเอง